ดีค่ะ วันนี้ก็จะพามากินร้านกุ้งทอดที่เก่าแก่นะคะ อีกร้านหนึ่งหน้าตาและรสชาติจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย
ทำไมเมนูโหคือแบบ
เมนูภาษาญี่ปุ่นมากเลย
คันจิแบบเออส่งมาเป็นร้านเก่าแก่เนอะแบบ ไม่ถูกโอ้โหจริงๆเขามีใบอีกใบหนึ่งนะที่เป็นภาษาอังกฤษอะถ้าอ่านไม่ออก ก็ต้องถามเขาใช่ไหมคุยคุยกับเขาได้แบบเออ ขอเป็นเมนูภาษาอังกฤษได้ไหมอะไรอย่างนี้
พอหลังจากเราสั่งอาหารไปเนี่ย เราก็มานั่งถ่ายรูปเล่นกัน พอถ่ายรูปสักพักเนี่ย กุ้งทอดของเราก็มาแล้ว ถ้าว่ากันด้วยตัวรสชาติอ่ะ มันก็จะมีความเค็มๆหน่อยขมๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนี่เป็นคนที่ไม่ชอบกินขนมหวานไม่ชอบอะไรหวานๆอยู่แล้ว ซึ่งไอ้พวกเนี้ยคือกินได้อร่อยสำหรับเรา แต่เพื่อนน่ะ เป็นคนที่ติดหวานมาก พอมาเจออันเนี้ยก็มีอาการช็อกนิดนึงแต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ แต่ก็อย่างที่บอกอะเนาะรสชาติปากใครรสชาติปากมัน ก็ถ้าคนที่อยากไปลองก็สามารถลองได้นะจ๊ะที่อาซากุสะจ้า